นี้ค่ะการจัดกิจกรรมนั้นก็จะได้มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยถึงในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานของศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวว่าตั้งแต่ที่เขานั้นเอ่อ walk in เข้ามานะคะหรือว่ามาติดต่อที่ศูนย์เนี่ยเขาจะได้รับบริการอะไรบ้างซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการทำความเข้าใจในเรื่องของการให้บริการของศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวนอกจากนี้นะคะเราก็จะได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงจะได้มีการจัดทำงานในเรื่องของการทำงานในทีมของสหวิชาชีพเพื่อที่จะได้ให้บริการแก่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเพื่อที่จะได้ให้บริการได้อย่างครอบครอบคลุมทุกด้านทุกมิตินะคะแล้วก็การจัดบริการนี้ค่ะซึ่งผู้ที่มาใช้บริการที่ศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยไม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เมื่อที่จบออกไปแล้วเนี่ยค่ะก็จะได้มีอาชีพในการเลี้ยงดูตนเองแล้วก็เลี้ยงดูบุตรนะคะ
กรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเรามั่นใจนะคะว่าศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวเนี่ยสามารถที่จะ ช่วยเหลือนะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือว่าอาจจะมีทั้งพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าอาจจะมียาย่าเลี้ยงเดี่ยวอะไรที่อาจจะมีขอคำแนะนำปรึกษาเนี่ยนะคะเราสามารถมีเจ้าหน้าที่ที่มีความพร้อมนะคะบุคลากรให้คำแนะนำปรึกษามีสถานที่ที่พร้อมจะรองรับในกรณีที่ ไม่มีที่พักให้ เด็กนะคะหรือบุตรหลานเนี่ยนะคะให้มาอยู่ในนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยมั่นใจว่านอกจากได้ในเรื่องของการแนะนำ ในคำปรึกษาแนะนำในด้านต่างๆนะคะการประสานส่งต่อบริการที่ตรงกับปัญหาและความต้องการของเขานะคะแล้วก็บริการฝึกอาชีพนะคะที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและตลาดเขาสามารถจะสู่การพึ่งตนเองนะคะและดูแลลูกเขาได้อย่างมีคุณภาพนะ